สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการทดลองนะครับโดยการทดลองวันนี้นะครับเป็นการกำจัดกลิ่นที่ติดอยู่บนเสื้อนะครับและกลิ่นที่ติดอยู่บนถุงเท้าที่ทำการใช้งานแล้วนะครับแอลกอฮอล์นะครับในการกำจัดกลิ่นครับว่าจะได้ผลอย่างไรครับตามเข้าไปชมเลยครับ โดยการทดลองในวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ดีเฟสนะครับผลิตภัณฑ์กลิ่นกายสูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับอ่อนโยนสำหรับเด็กนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่มีผิวที่แพ้ง่ายนะครับนี่ก็คือเสื้อที่เราได้ทำการใส่เรียบร้อยนะครับก็จะมีกลิ่นตัวติดบนเสื้อครับกลิ่นก็ เหม็นครับ <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือถุงเท้าที่ใช้งานแล้วนะครับอันนี้ดำชัดเจนครับใช้งานแล้วแน่นอนครับผม ครับผมแล้วก็อุปกรณ์ของเราวันนี้ครับก็คือแอลกอฮอล์แล้วก็ขาดไม่ได้คืออันนี้ขวดสเปรย์นะครับเพื่อนๆก็อาจจะประยุกต์ใช้ขวดสเปรย์ที่มีอยู่ในบ้านนะครับอาจจะเป็นขวดอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช้งานครับ หรือว่าถ้าเกิดมีใช้งานแล้วก็ล้างความสะอาดหน่อยครับเพื่อนำมาใส่ แอลกอฮอล์นะครับสาเหตุที่มันต้องใส่ขวดที่เป็นสเปรย์นะครับเพื่อว่าเวลาที่ใช้นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่ทำการฉีดพ่นกระจายทั่วๆนะครับเพราะว่ากลิ่นเสื้อมันติดอยู่ทั่วทั้งเสื้อครับว่างั้นเถอะส่วนถุงเท้าเองก็อาจจะใช้การเทก็ได้ครับไม่ต้องใส่สเปรย์ก็ได้นะครับหรือพี่ท่านไหนสะดวกในการเทก็เทครับแต่ว่ามันจะได้พื้นที่น้อยนะครับผม ขั้นแรกครับเอาแอลกอฮอล์เทใส่ขวดครับสเปรย์ครับให้เรียบร้อย ก็ใส่ครับไม่ต้องเยอะมากครับเราก็กะครับตามประมาณที่เราใช้งานครับ ผมใช้ไม่มากผมใช้แค่นี้นิดเดียวแล้วก็ใส่ลงไปแค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยการนำมาฉีดพ่นนะครับก็คือหลังจากที่เราได้ทำการใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีกลิ่นติดบนเสื้อใช่ไหมครับเราต้องการจะกลิ่นก็เราเอาเสื้อตัวนั้นแหละมาทำการฉีดพ่นด้วยสเปรย์นะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดไปเลยนะครับผมก่อนที่จะนำไปซักนะครับตามปกติส่วนถุงเท้าก็เช่นเดียวกันครับตามปกตินะครับคนส่วนใหญ่นะครับก็จะมี เหงื่อออกบริเวณใต้รักแร้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่ารักแร้ของเรานะครับเป็นจุดอับของร่างกายนะครับดังนั้นจึงมีอากาศผ่านเทถ่ายเทได้น้อยนะครับจึงทำให้มีเหงื่อสะสมค่อนข้างเยอะก็จะมีการเปียกซึมบริเวณนี้นะครับเราก็จะใช้แอลกอฮอล์นี่แหละครับมาทำการฉีดบริเวณนี้นะครับผมให้ทั่วๆนะครับเพื่อเป็นการกำจัดกลิ่นนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนท่านไหนนะครับซึ่งเป็นคนที่ออกกำลังกายเล่นยิมเล่นฟิตเนสนะครับอันนั้นเขาจะมีการเหงื่อออกตลอดทั้งตัวเลยคือเสื้อเนี่ยเปียกชุ่มไปหมดอย่างนั้นก็ต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ทำการ พ่นกระจายกระจายให้ทั่วครับผมก่อนนำไปซักครับผมอันนี้คือสเปรย์ที่ผมได้ทำการเตรียมนะครับเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจุดนี้ เวลาฉีดพ่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เราฉีดพ่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว ไม่ใช่เราฉีดพ่นเฉพาะจุดนี้นะครับไม่ใช่นะเราต้องฉีดให้เป็นบริเวณที่ห่างจากจุดที่มีกลิ่นด้วยนะครับเพราะว่าบางที อาจจะมีการเขาเรียกไงมีการซึมเนาะมันเป็นเสื้อผ้าครับเราก็ต้องฉีดกว้างๆเวลาฉีดเนี่ยครับฉีดตรงหน้าแล้วก็ต้องพลิกเสื้อด้วยนะครับไปฉีดตรงด้านหลังด้วยนะครับฉีดอย่างนี้ ก็ฉีดเป็นวงกว้างๆครับฉีดอย่างนี้ ฉีดให้ ฉีดยังไงคราวนี้ผมลืมบอกไปฉีดก็คือเราต้องจับดูครับฉีดให้มันชุ่มนะครับจนถึงเปียกนั่นแหละนะครับก็ฉีดไป ผมฉีดชุ่มแล้วเรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับพอเราฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเสื้อที่เราทำการฉีดนี่แหละนะครับผมเอาไปซักในเครื่องซักผ้าตามปกติได้เลยนะครับโดยใส่ผงซักฟอกก็ซักปกติแล้วก็ตากครับ ซึ่งผมก็จะเอาไปซักนะครับแล้วผมก็จะมาบอกนะครับว่าวิธีการเอา alcohol เนี่ย มาจัดการกับกลิ่นเสื้อนะครับที่ติดอยู่บนเสื้อเนี่ย มันได้ผลหรือไม่นะครับคราวนี้นะครับ เป็นถุงเท้าครับถุงเท้านี่ ผมมั่นใจครับถุงเท้านี่คืออย่างเงี้ยคือเป็นส่วนที่ คือมีกลิ่น อับทั้งหมดอยู่แล้วครับเพราะเนื่องจากว่าถุงเท้านะครับเขาอยู่ที่รองเท้าเนี่ยอากาศไม่ผ่านอยู่แล้วครับก็จะเหม็นอับมากเหมือนกลิ่นปลาหมึกแห้งครับผมเพื่อนๆหลายคนก็คุ้นเคยอยู่แล้วครับเราก็ใช้ alcohol นี่แหละนะครับก่อนเราซักนะครับนี่ดำเลยนะยังไม่ซักเลย เราก็พ่นเลยครับนี่ครับเป็นไง เราก็พ่นตรงอันนี้มันข้างบนนะครับอันนี้มันข้างล่างเนาะเราก็พ่นตรงข้างล่างตรงที่ติดกับแผ่นรองเท้าเนี่ย ฉีดกระจายให้หมดเลยอะเหม็นมากก็ฉีดเยอะหน่อยครับแค่นั้นเองผมไม่ทั่วครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเตรียมพร้อมครับ เข้าเครื่องซักผ้าครับ อันนี้นะครับผมก็จะเอา เสื้อนะครับที่มีกลิ่นตัวนะครับและผมได้ทำการใส่สารกำจัดกลิ่นตัวนะครับลงไปเรียบร้อยแล้วลงมาซักครับ เราก็ <coughs> ทั่วไปนะครับเอาผงซักฟอกขึ้นมา ที่เราซักนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ช่องธรรมดาครับหรือบางคนจะเป็นแฟบเหลวก็แล้วแต่นะครับใส่เรียบร้อยครับเสร็จ เปิดเครื่องครับ แล้วก็ทำการปั่นครับตามปกติเลยนะครับหลังจากซักเสร็จเราก็นำเสื้อไปตากให้แห้งจุดที่ตากควรเป็นจุดที่มีแสงแดดแรงๆเพื่อได้เป็นการฆ่าเชื้อและกำจัดกลิ่นเสื้อไปในตัว และเมื่อเสื้อแห้งแล้วเราก็นำมาดมกลิ่นดู หอมไม่มีกลิ่นปราศจากกลิ่น หลังจากที่ ได้ทำการจัดกลิ่นตัวก็ไม่ติดเสื้ออีกต่อไปโอ้สะอาดมากเลยเนี่ย โอ้โหเหมือนถุงเท้าใหม่เป๊ะเลยกลิ่นคลีนมากไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ คนที่ดูคลิปผมนะครับแล้วไม่อยากมาคอยแก้ปัญหานะครับเรื่องกลิ่นติดเสื้อนะครับไม่ว่าเป็นถุงเท้านะครับหรือว่าเสื้อที่เราสวมใส่ที่เรารักนะครับผมแนะนำเลยครับผลิตภัณฑ์ Refresh ครับช่วยแก้ปัญหานะครับไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นติดที่เสื้อนะครับหลังจากที่เราซักแล้วก็ยังติดอยู่นะครับเพียงใช้สเปรย์ Refresh นะครับท่านก็ไม่ต้องมาคอยแก้ปัญหาแบบนี้ต่อไปครับ